โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินบินเที่ยวครับผม วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนสเตอร์ ชุดสเตอร์หน้าหลังพร้อมโซ่ ให้เจ้ากับ exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ มาครับ จะจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูครับ ว่าการเปลี่ยนมีอะไรยุ่งยากบ้าง ไม่ก็นี่ครับ เข้าสู่ปีที่ห้า ห้าหมื่นเก้าพันโลครับคันนี้ เปลี่ยนปีละชุดครับสเตอร์ รถออกทริป ก็จะได้เปลี่ยนมากบ่อยๆมากมากบ่อยครับ ชุดสเตอร์ของเราครับ เรียบร้อยครับ สีทองอร่าม มาครับ มาชมกันครับ อันดับแรกครับ ขันน็อตเบอร์สิบเก้าออกครับ โอ้ มีสมุนมาให้กำลังใจครับ สมุนของเรา เจ้าตุครับเจ้าตุ ขันออกครับเบอร์สิบเก้าขันออกน็อตตัวเมียออกจากด้านครัวครับ เจ้าตูบเราก็มาให้กำลังใจครับ เบอร์สิบเก้าครับขันออกให้หมดครับขันออก เราก็จะเอาชุดล้อออกครับ หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน มีแหวนครับเอาแหวนออกด้วยครับ เดี๋ยวจะเอาชุดล้อออกให้หมดครับ เพื่อเปลี่ยนมันจะได้เปลี่ยนง่ายๆสบายๆ นี่ครับ เสร็จแล้วให้ ดึง ดึงแกน เรียกอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ ดึงออกครับ เพลาครับ เป็นเพลารถครับ ดึงเพลาออกเลยครับ เจ้า คีมบล็อกครับคาบดึงออกเลยครับ นี่ครับดึงออก ออกให้หมดครับ แต่ เป็นสูตรผมครับ ผมจะเอา จะเอา โซ่ออก โซ่ออกหรือว่าค้างไว้ก่อนครับ ยังไม่เอาโซ่ออกหมดครับ ผมจะเอาล้อออกก่อนครับ ครับ ดึงออกครับ ดึงให้ดูว่ามีบูทมีอะไรหล่นหรือเปล่าครับ ถ้าหล่น ตกท่อนี้เป็นเรื่องครับ ไว้ด้วยครับ มันจะมีบูทมีอะไรเยอะแยะครับ ดึงออกเลยครับ เบาๆครับ สีเราจะถลอกครับ ใครสนใจทำสีมาทำได้ครับ กับร้านช่างกิมพาเวทครับ เป็นสี วัยรุ่นอินโดครับ <laughs> สายทัวริงเขา กำลังฮิตครับ รอสีจัดแจ๊ดจัดจ๊าด ต่อไปเราจะขันน็อตเบอร์ สิบสองออกจากตัวยึดของสเตอร์หลังครับ ขันออก หมุนออกให้หมดครับ พูดไม่ ถนัดก็ขออภัยครับ เป็น คนอีสานเน้นๆครับ อีสานไทยแท้ครับ พูดภาษาไทยไม่คล่อง หมุนออกให้หมดเลยครับ นี่ครับ หมดแล้วครับ ก็เอาตัวครอบ ตก ครอบอะไร ครอบโซ่ครับ เวลาตกมันจะ มาตกอยู่ที่จานนะครับ จาน สำหรับไว้รองโซ่ ตอนที่มันตกครับ กับสเตอร์ใหม่ของเรา สีทองสวยงามครับ เป็น สี่สองแปด สามสิบเก้า ทีครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ของเดิมมันเป็น เบอร์สี่สิบสองครับ จัดสามเก้าไปครับ รถยังไปได้อีกครับ ใส่ตีขอบไปเหมือนเดิมครับ หมุนน็อตให้ครบทุกตัวครับ หมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไป หมุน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  แล้วก็ยิงให้มันครบครับ น็อตให้ครบ ไปคลิปลงครับ จะมีพอ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาชุดโซ่ชุดสเตอร์หน้าออก ไปครับ มาชมกัน เจ้าเบอร์แปดนะครับ ผมเจ้าเบอร์แปดคันตรงนี้ครับ เป็น เป็นน็อตน็อตสีทองครับ น็อตแต่งสีทอง หมุนออกครับ สองตัวครับ เบอร์แปดนี่ครับ หมุนออกครับ ดำปี้เลยครับ เบอร์แปดขันตัวนี้ออกอีกครับ กัดตัวครับสลักล็อกมันครับเต็มหน้า มีสลัก เจ้าเจ้าออกครับ
กูน่ะไปแย่งไฟให้กูน่ะ
เรียบร้อยครับออกเรียบร้อยแล้ว
ช่างไงกูน่ะ
ขอบโซ่
ใช่ไง
ไปบอกดูเห็นยังไงนั่นเห็นจังซี่วะ
เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปครับ
บอกดูเห็นจังไง
ใส่ไปเหมือนเดิมครับ
เห็นจังซี่วะสิบอกดู
เนี่ย
สิบสี่ทีครับเบอร์ห้าสิบสี่ที
เอ้ย
ก็จะฟิตหน่อยครับขออภัย เรียบร้อยครับ ใส่ ขั้นตอนต่อไปใส่สลัก แล้วก็หมุนเบอร์แปดเข้าไปครับ
อืม
นี่ครับ ใส่โซ่ใส่สเตอร์เรียบร้อยครับ
มันเป็นหยังขึ้นหน้ามืดเสียเลยนี่
ก็เรียกช่างมา
นอนดึกนี่จังได๋
ตัดโซ่ให้ครับ
นี่ดูเนี่ยดูเป็นอากาศ
ลุกขึ้นยามใดก็เป็นเว้ย
เพราะว่า
สถานการณ์อากาศเปลี่ยน
ทำอีกมันไม่มีใคร
มันเป็นแต่มือนี่ มันเป็นแต่มือนี่เด้อ
จับกล้องถ่ายให้ครับ
ปกติมันบ่เป็น
ให้ช่างมาทำให้ครับ
มันร้อนหนาวๆอยู่ ลุกขึ้นวินเมาๆเลย
ที่ตัดโซ่ครับ ครับหมุนเข้าไปก็จะก็จะดันดันดันออกครับดันสลักออกสลักสลักโซ่ สบายสบายครับ
ผมไม่เตรียมมากัดไปจมเตรียมเตรียมไปก่อนหน้าไอ้
เจียม
เอ้ากูดึง
นี่ครับ
ก็ได้ใส่
เสร็จไปแล้ว
ของไปหน้าไว้นะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อันที่ไปหน้านี่
เหลือใส่น็อตขันน็อตล็อกโซ่
ได้ใส่เวียดได้ซื้อ มือจากสเตอร์กินสเตอร์ตัวบัดนี้
อืม
นี่ครับ
ยังอ่ะ
ใส่ตัวดันโซ่ครับกัน โซ่ยากกัน เวลาผ่อนรถมันกัน กระชากกันอะไรได้ครับ
เทคนิคการเล็งโซ่
ตัวดันโซ่ครับไม่แพงครับใส่ซื้อมาใส่ได้อะไรเลยครับ
ไล่สดพร้อมนี่โอ้ยห่ามเอ้ย
ถ้าใครชอบ
ยังนอนนี่วะ เนี่ย
ไอ้ทดจังไหนลงยูตอนนี้
เฮีย
ลง YouTube เลย
เบิ่ง
ไปติดตามไป
ขอเบิ่งไปส่อง
ค่อยเสียงเรคคอร์ด
จักบวชท่านนี่หูดอกว่าท่านในเบิ่งดิ
ขั้นตอนสุดท้ายตึงโซ่แล้วหมุนน็อตครับ
จวดดีปะไหลลื่นๆปะ
เอาจนครับมืดเปิดตาครับ
ห่วยคือว่าซั่น
เบรกมันติดกับนี้
เบอร์สิบเก้าให้แน่นๆครับ
ดึงไหนเบรก เบรก
ติดจังได
ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
ใช่เบรก
โอโอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ กับการใส่สเตอร์ ใส่ ชุดชุดสเตอร์ ก็เรียบร้อยดีครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ โซ่ของเรา นี่ครับ สวยๆครับ สีทอง
มาดูใครชอบมาดูใครอย่าลืม
เจ๋ว
กด กระดิ่ง
ด้วยนะคะ
กดติดตาม ด้วยนะครับ โอเคครับไป